ฮิระงะนะนะคะ จะมีสระอยู่ห้าเสียงนะคะ ก็คือเห็นตัว A ไหมคะอะนะคะตัวนั้นคือตัว A แต่ออกเสียงเป็นอะนะคะ อีนะคะตัว I นะคะออกเสียงเป็น อี ตัว U ค่ะ U ตัว E เอ และตัว O O นะคะ O นี่คือสระนะคะเอาไว้เป็นเมนหลักนะคะห้าเสียง ก็คือสระในญี่ปุ่นอะ อิ อุ เอ โอ นะทีนี้เราลองมาทำความรู้จักสังเกตว่าจะเขียนไว้ด้านซ้ายมือว่าวรรคนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเลย ทีนี้ต่อจากนี้ไปจะเป็นที่รู้กันว่าจะเรียกตรงนี้ว่าวรรคนะคะ เราจะเรียกจากช่องตัวอักษรด้านซ้ายสุดนะคะ เป็นเมนหลักว่าเป็นวรรควรรคนั้นนะคะ ทีนี้ลองดูนะคะวรรคแรกที่เราจะดูกันก็คือวรรคอะนะขอแนะนำแต่ละวรรคไปเลยแล้วกันนะคะ ซ้ายมือนะคะวรรคแรกนะคะวรรคอะวรรคคะวรรคซะวรรคทะวรรคนะวรรคหะวรรคมะวรรคยะวรรคละวรรควะ และตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะ ไม่ถือว่าเป็นวรรคนะคะ ตัวสุดท้ายสุดเลย เห็นตัว N นะคะ อันนี้มันอ่านออกเสียงไม่ได้นะคะ ซึ่งคนไทยจะอ่านว่าอึ้นอึ้นทีนี้ถ้าจำเป็นอึ้นเนี่ย เราเอามาผสมคำแล้วจะออกเสียงผิดกันไปหมดหรือว่าเราจะงงนั่นเอง คนญี่ปุ่นจะให้เสียงนี้ว่าอืมอืมนะคะ ซึ่งทดแทนตัวสะกดนอนหนูงองูและมอม้า ไม่มีใครอ่านตัวสะกดตัวหลังได้ถ้าไม่เขียนตัวพยัญชนะตัวหน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่านออกเสียงว่าอึ้น เราจะอ่านว่าอืมนะคะ แต่เป็นที่รู้กันว่าคนไทยพูดว่าอึ้นคือตัวไหนนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูกันนะคะวรรคอ่ะมาออกเสียงกันก่อนนะคะ นับกันได้ไหมเอ่ยว่าทั้งหมดนี้มีกี่เสียงนะคะ ลองดูอ่ะวรรคอะนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวออกเสียงตามนะคะ เป็นจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ แนวนอนนะอะอะอิอิอุอุเอเอโอโออะอิอุเอโอ วรรคะค่ะ คะ คะ คิ คิ คุ คุ เค เค โค โค คะ คิ คุ เค โค วรรคสะค่ะ สะ สะ พิเศษค่ะ ตัวนี้ออกเสียงมีตัว h เข้ามาด้วย ออกเป็น ชิ ชิ อย่าทำปากจูเหมือนเอ่อสำเนียงภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ ให้ออกชิ ปากจะต้องฉีกออกนะคะ ชิ ต่อไปนะคะ ซุ ซุ เซ เซ โซ โซ ต่อไปวรรคทะค่ะ ออกเสียง ทะ ทะ พิเศษอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เราไม่สามารถเอาตัว T มาผสมกับ I แล้วออกเป็น T ได้ ในญี่ปุ่นไม่มีนะคะ เขาจะใช้เป็น C H I เป็น จิ จิ พูดง่าย บางคนกำกับตัวนี้ออกเป็นชอช้าง แต่จริงๆแล้วมันมีส่วนของจอจานมากกว่า แต่ว่าบ้านเราเวลาเราออกเสียงจอจานเราจะไม่มีลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ออกเสียงจอจานมีลม นะคะ เป็น จิ จิ นะคะ เหมือนเราออกเสียงแบบกัดฟันไว้ ให้ฟัน ให้ลมมันออกลอดลายฟันของเราออกมานะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้พิเศษค่ะ ถ้าใครรู้จักคลื่นยักษ์ซึนามินะคะ ก็ให้ออกตัวนี้เลยนะคะ ที เอส ยู เนี่ย คนไทยออกเสียงยากนิดนึง แต่ว่าพูดง่ายว่าเราจะไม่ออกเสียงตัว T แต่ทำเหมือนออก แต่ไม่ออก เอ๊ะ ยังไง ลองออกเสียงลอยเอา ก่อนที่เราออกเสียงเนี่ย เหมือนเราจะออกเถอะ ใช่ไหม แต่เราไม่ออกตัว T เราเอาลิ้นไปแตะใต้ฟันแล้วเราออกเป็น จึ จึ ลองออกเสียงใหม่นะคะ ซึ ซึ นะคะ มันเหมือนจะกักลมไว้นิดนึงนะคะ ต่อไป เท เท ต่อไปนะคะ โท โท ทะ จิ ซึ เท โท ต่อไปวรรคนะนะคะ ตัวนี้จะมีเสียงนาสิกเยอะนิดนึง เพราะนั้นออกเสียงเหมือนเราเป็นหวัดเนาะ นะคะ ตัวแรกค่ะ นะ นะ นิ นิ นุ นุ เน เน โน โน ต่อไปค่ะวรรคฮะนะคะ ลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง ฮะ ฮะ ฮิ ฮิ พิเศษค่ะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นฟุนะคะ จริงๆแล้วบางตำราเรียนจะใช้ตัว h นะตัว h u สะกดนะคะ ก็คือพูดง่ายใช้ตัวที่เป็นตัวหลักของมันนั่นแหละก็คือตัว h แต่ว่าทีนี้คนต่างชาติออกเสียงตัว h u ไม่ได้ <coughs> ไม่ใช่ไม่ได้ คือไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นออก เอช ยู แต่มีลมไงคะ ออกเป็นฮุฮุเหมือนเป่าลมเป่าเทียนเลยฮุฮุทีนี้พอมันออกเป็นฮุฮุฮอนกฮูกสระอู แต่มีลมเหมือนเป่าลม มันก็กลายเป็นฟุ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าให้เขาชนต่างชาติเนี่ยใช้ฟุดีกว่านะคะ ก็เป็นฟุ ฟุ แล้วก็ต่อไปค่ะ เฮ เฮ สุดท้าย โฮ โฮ ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ ต่อไปค่ะ วรรคมะค่ะ มะ มะ มิ มิ มุ มุ เม เม โม โม มะ มิ มุ เม โม ต่อไปวรรคนี้นะคะ เป็นวรรคที่มีสามตัวหรือว่าสามเสียงเท่านั้นเองนะคะ ตรงที่เป็นดาวก็คือจะไม่มีเสียงนะคะ มาทดแทน เพราะอะไรเดี๋ยวในรอบหน้ามันจะมีหน้าที่เป็นไปเป็นตัวช่วยทำให้เป็นเกิดเป็นเสียงควบกล้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้สามตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยนั่นเอง เป็นตัวย่อตัวเล็กลงมา แล้วทำให้เกิดเสียงพิเศษขึ้นมานะคะ นั่นเอง อ่ะ ตัวแรกค่ะ ยะ ยะ ยุ ยุ โย โย ยะ ยุ โย ต่อไปค่ะ วรรคละ ใช้ตัว R ก็จริงนะคะ แต่ไม่ใช่รอเรือและไม่ แล้วก็ไม่ได้ออกเสียงกระดกลิ้นแบบขนาดนั้นนะคะ เราจะออกเสียงเหมือนลอลิงนั่นแหละค่ะนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลอเรือหรือลอลิง คนญี่ปุ่นก็ออกลอลิงนะคะ ละ ละ ลิ ลิ ลุ ลุ เล เล โล โล สุดท้ายค่ะ วรรคนี้มีแค่สองตัวนะคะ คือ วะ ดับเบิลยู โอ ก็เป็นโว โว แต่จริงๆแล้วตัวนี้เนื่องจากว่ามันจะไม่เอาไปประกอบเป็นคำศัพท์ มันจะอยู่ในไวยากรณ์ ดังนั้นแล้วตัวจริงๆของมันที่จะออกเสียงสำหรับมันตัวนี้ก็คือ โอ อ่ะ จะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับตัวโอข้างบนนะ แต่ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ตัวนี้จะมีหน้าที่ของมันชัดเจน สุดท้ายค่ะ ตัว N ก็คือออกเสียงเป็น อื อื นะคะ เป็นตัวสะกดนอหนู งองู และมอม้านะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีกฎของมันว่าเมื่อไหร่จะเป็นนอหนู นององู แล้วก็มอม้านะคะ อันนี้ก็คือการออกเสียงค่ะ